เอมมี่มรกตควงสามี เจมส์จิรายุทธเติมความหวานให้ความรักด้วยทริปเวียดนามเอมมี่เผย เป็นทริปแรกในรอบหลายปีที่ไม่ได้พาน้องสายน้ำไปด้วยแถมรอลุ้นน้องสายฟ้าจะมาหรือเปล่า เติมความหวานให้ความรักกันสักหน่อย สำหรับเอมมี่มรกตแสงทวีปนักแสดงสุดสวยคุณแม่ลูกหนึ่งที่ได้ควงสามี เจมส์จิรายุทธแสงทวีปนักธุรกิจเจ้าของโปรดักชั่นเฮาส์ไทรทันไปสวีทหวานถึงเวียดนามโดยเอมมี่ควงคู่ไปกับสามีเพียงสองคนเท่านั้นไม่ได้พาน้องสายน้ำลูกชายแสนรักไปร่วมทริปด้วยล่าสุดเมื่อวันพฤหัสบดีที่วันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเอมมี่ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่านอินสตาแกรมโดยระบุว่าทริปเวียดนามในครั้งนี้เอมมี่และสามีไปร่วมทริปกันเพื่อกระชับมิตรพ่อแม่ ส่วนน้องสายน้ำได้ฝากคุณปู่คุณย่าและคุณอาไว้ ซึ่งทริปเวียดนามในครั้งนี้ก็ถือเป็นทริปแรกที่ไม่ได้พาลูกชายไปด้วย แต่ก็เป็นทริปที่ตัดสินใจได้ยากมากเพราะว่าทั้งคู่ติดลูกด้านสามีของตน ยังไม่ทันเลี้ยวรถพ้นปากซอยก็บ่นคิดถึงน้องสายน้ำเสียแล้ว อย่างไรก็ตามทริปนี้อาจมีลุ้นน้องสายฟ้า จบทริปกระชับมิตรพ่อแม่โครงการฝากลูกไว้กับคุณปู่คุณย่าและคุณอา เป็นทริปแรกในรอบหลายปีที่ไม่ได้ไปกันสองคนค่ะเพราะทุกทริปไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศ เราก็จะพาสายน้ำไปด้วยทุกครั้ง แต่ครั้งนี้ตั้งใจสามวันสามคืนแค่เราสองคนบอกเลยว่ายากมาก เพราะติดลูกคิดถึงลูกพ่อนี่ยังไม่ทันเลี้ยวรถพ้นจากซอยบ้าน ก็เริ่มบ่นคิดถึงลูกแล้ว แต่ตั้งใจแล้วก็ต้องทำให้ได้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ รอลุ้นว่าจะมีน้อง สายไฟ มาให้สายน้ำหรือเปล่าพูดเล่นนะนนท์น่ารักจริงๆสำหรับสามีภรรยาคู่นี้ อย่างไรก็ตามการไปร่วมทริปเวียดนามครั้งนี้ อาจทำให้คุณเอมมี่และคุณเจมส์ได้กระชับมิตรกันมากขึ้น ยังไงก็ขอให้รักกันนานๆ เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นตลอดไปนะคะ